ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคาใจอยู่ว่า พระแกะสลักไม้ที่ผมเคยถ่ายคลิปเมื่อก่อนนะครับ ยังหาไม่เจอนะครับผมจะลองหาดูนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมก็ดูแล้วมันก็ยังไม่มีนะ ผมอาจจะหายังไม่ ละเอียด เดี๋ยวหาอีกนะครับ เดี๋ยวอ้อมมาฝั่งนี้นะ มาดูว่า จะเจอหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่มีใครเอาไปนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ ครับดูฝั่งนี้กัน นี่ก็เป็น อ่า ศาลาเล็กๆนะครับ ที่ เอาพระเก่าๆนี้มาเก็บก็เป็นศาลาเล็ก อันนี้ก็เป็นรูป เทพเจ้าของจีนนะไม่รู้ว่าเทพเจ้าอะไรนะ นี่ก็เป็น ธูป นี่เป็น นี่ก็ ดูคล้ายๆทับหลังนะครับ นี่ก็คือ ทับหลังนารายณ์บรรทมสิงห์นะบรรทมศิลป์นะครับ นี่ มีการแตกแหว่งไป อันนี้น่าจะเป็นการก๊อปปี้ขึ้นมานะ อะไรเล็กเป็นอาจจะเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ แล้วก็ทำทำได้ดีนะทำเหมือนด้วย นี่ เนี่ยองค์นารายณ์นะครับ อ๋อก็ทำละเอียดเหมือนกันนะครับนี่เป็นอาจจะเป็นที่ระลึกก็ได้นะครับ นี่ก็ยังไม่มี ออกมาฝั่งนี้นะครับ นี่เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วเห็นไหม นี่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  เจอแล้วครับนี่ เมื่อคลิปที่แล้วผม ลงคลิปไปนะ องค์นี้ เป็นพระไม้อันนี้ ก็โบราณเหมือนกันนะครับ คืออายุนี่ไม่ต้องบอกแล้วดูร่อง ดูรอยเซาะของน้ำนะ เนี่ย คือโดนกัดก่อนมานี่ก็ นานหลายพศ ไม้กว่าจะเป็นขนาดนี้ได้นะครับไม่ธรรมดาเนี่ย เนี่ย รอย กัดเซาะนี่ โดนแดดโดนฝนมานี่ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยว่าร้อยปีได้นะ นี่เจอแล้วก็เจอแล้ว สุกแถวนี้แล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่มีคนหยิบไปนี่อยู่ที่เดิมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอ้อมขึ้นมาดูข้างบน นี่ครับเจอแล้ว พระพุทธรูปไม้แกะสลักนะครับ นี้ก็เป็นอัน ไม่คาใจแล้วครับ เพราะว่าเจอแล้ว ซึ่งอันนี้ ผมคิดว่าน่าจะเก่ามากนะครับเพราะว่าดูจากรอย น้ำกัดเซาะแล้วว่ารอยปลวกแทะหรืออะไรนี่โอ้ ผมก็ จากคลิปที่ผมลงแรกๆเลยก็คือหนึ่งปีแล้วนะ นี่ก็ไม่ได้มาดูอีกเลย กระทั่งก่อนนี้ก็ครบปีแล้ว อ้าว ทีนี้ก็ เจอแล้วก็วางมาที่เดิม เพราะว่ามี ชาวบ้านนี่ก็มารื้อศาลาหรือว่าอะไรนี่เขาก็อาจจะมาหยิบดูนะครับแต่คงไม่มีใครหยิบไปหรอกเพราะว่าเป็นของเก่าของวัดนี่โอ้ น่ากลัวนะครับ ใครหยิบไปนี่ เนี่ยผมก็จะวางไว้ที่เดิมนะครับ ก็เอาลงเป็นคลิปให้ดูนะครับว่าเป็น พระเก่าพระเก่าจริงๆเนี่ยคือปรักหักพังหมดแล้วนะครับ ไม่มีองค์ดีเลยนะฮะ คือทั้งหมดนี่คือหักหมด เนี่ยดูดีแต่ก็แตกนะครับเนี่ยมีรอยแตก คือเก่าจัดว่างั้น อันนี้ไม่รู้ที่ไปที่มานะครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งอ่า เพิ่งมาดูนะครับมา พานี่มาจาก ตรงไหนมั่งนะ เอาแปลว่าคลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันไม่คาใจแล้วครับเพราะว่าเจอแล้ว ก็ไม่ได้หาดู อาจจะมี คนมาดูแล้วเขาก็หยิบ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 ก็ทับถมกันไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าวัดนี้ก็ไม่ใช่ วัดป่านะครับเป็นวัดกลางหมู่บ้านนะครับ เจอแล้วนะครับ พระแกะสลักไม้ นี่ผมดูนี่ก่อนดูองค์พระนี่ ด้านใน บาททับอยู่นะ มี <coughs> นี่ครับก็หลายองค์แต่มันไม่สมบูรณ์นะฮะแต่ไม่สมบูรณ์ครับ แต่ละองค์ ก็มีแก้ว นี่ มีอะไรก็ไม่รู้นะ เป็น เกวียนราชรถนะครับ นี่ก็นานเหมือนกันนะ ราชรถ แล้วเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ผมเองก็ เรียกไป ล้อนี่ยังหมุนได้อยู่นะครับ ล้อยังหมุนได้นะครับ ทำ ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยทำ ประณีต ก็เก่าแล้ว พังไป หักไป น่าจะเป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์ถ้ามากกว่านะครับเพราะว่า มีทั้งเนี่ย มีทั้ง ดาบทั้งเงาอะไรครับ นี่ก็ไม่มีความรู้เรื่อง อะไรเลยครับก็ลงคลิปให้ดูนะครับ เจอแล้ว พระไม้ นี่ องค์นี้ ที่เคยมาถ่ายแล้ววันนี้หาเจอแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้กับเพียงแค่นี้ครับผม